ครับอยากให้ท่านผู้บริหารช่วยพูดถึงวัตถุประสงค์
ครับก็เป๊ปซี่เองก็ก็ตระหนักดีนะครับถึงความรู้สึกที่รักโลกนะอยากจะดูแลสิ่งแวดล้อมของลูกค้าเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก วัยรุ่นนะครับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่ม Gen Z ก็เลย เปิดตัวแคมเปญนี้ขึ้นมานะครับสำนึกสำนึกซ่ากล้าเปลี่ยนเพื่อโลกนะครับก็ทำการเปิดตัวขวด อาร์ พี อี ที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นขวดพลาสติกรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นในเดี๋ยวเราจะได้เห็นในตลาดนะครับในภายในเดือนนี้แหละนะครับก็ถือเป็นเจ้าแรก ในประเทศไทยนะครับโดยที่เราร่วมมือกับทาง Envigo นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตเม็ดพลาสติกนะครับ ที่เป็นรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ได้รับการอนุญาตจาก อย.นะครับองค์การอาหารและยานะครับเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยนะครับก็ฝากแคมเปญนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จะตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับในการช่วยกันรณรงค์นะครับที่ให้เราดูแลสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นครับขอบคุณครับ
แล้วความปลอดภัยของขวดพลาสติก
ครับขวดพลาสติกนี่เราทดสอบกันมาหลายรอบนะครับทุกขั้นตอนการผลิตนะครับจากทาง Envigo เองซึ่งได้รับมาตรฐานทั้งระดับสากลแล้วก็จากองค์การอาหารและยานะครับเพราะนั้นรับรองได้ครับว่าสะอาดนะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้รับมาตรฐานที่ดีครับ
แล้วอย่างกิจกรรมที่เราจะมีขึ้นนะครับมีอะไรบ้าง
ครับก็จะเริ่มจากสงกรานต์นี้นะครับก็คือที่สยามสแควร์นะครับงานสงกรานต์ผ้าขาวม้าปล่อยจอยนะครับก็เดี๋ยวจะมี ถังขยะนะครับที่เป็นถัง รีไซเคิลนะครับให้ให้ทุกๆคนที่มาร่วมงานอีเวนต์นะครับหรือว่ามาที่สยามสแควร์เนี่ยสามารถที่จะแยกขยะได้นะครับขยะพลาสติกได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆอีกตลอดทั้งปีเลยครับก็เชิญชวนครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนพูดถึงแนวทางการรักโลก
ขอโทษนะอะไรนะครับ
พูดถึงแนวทางการรักโลกในสไตล์ของเราของซี
จริงพวกเราก็เอ่อมีพี่ติ๊กเป็นตัวอย่างที่ดีอยู่แล้วครับในการรักโลกนะครับ ก็เอ่ออะไรที่พวกเราทำได้เราก็จะทำให้ได้ดีที่สุดอย่างเช่นแบบการ reuse ครับ reuse ขวดน้ำครับแล้วก็ถ้าต้องใช้ขวดพลาสติกก็จะ recycle ครับแล้วก็การเลือก product เป็นอะไรที่สำคัญมากครับเลือก product ที่เอ่อสามารถนำไป recycle ได้ใช้วัสเอ่อวัสดุที่ดีอย่างแบบซี
อีกคนไหมอีกสักคนหนึ่ง
อ๋อครับผมในเรื่องของเอ่อพลังงานก็ดีครับผมหรือว่าจะเป็นการปิดไฟปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้ครับผมในห้องซ้อมครับแล้วก็อย่างที่น้องกรณ์ได้บอกไปเกี่ยวกับขวดพลาสติกแล้วก็ที่จริงถ้าเป็นไปได้เนี่ยพวกเรา PROXIE เองก็จะเลือกที่จะใช้เอ่อขวดน้ำที่เป็นขวดสแตนเลสครับผมใช้เพื่อที่จะได้ save จำนวนของขวดพลาสติกนะครับ
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้อยากให้พวกเราที่ฝากแฟนๆติดตามกิจกรรมแคมเปญ
ได้ครับก็ขอฝากแคมเปญดีๆอย่างทางเป๊ปซี่ไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็อย่างที่ เอ่อหลายๆคนก็รู้รายละเอียดของงานแล้วนะครับ ก็งานจะเริ่มตั้งแต่แคมเปญนี้จะมีตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ
ใช่ครับช่วงสงกรานต์
ใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามรายละเอียดให้ดีทาง Pepsi Thailand นะครับผมแล้วก็ขอฝากพวกเรา PROXIE กับโปรเจกต์ดีๆกับ Pepsi ในต่อๆไปด้วยนะครับยังไงก็จะมีผลงานแล้วก็มีอะไรดีๆให้ติดตามตลอดต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับก็ขอฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ไว้ด้วยฝาก Pepsi ด้วยฝากพวกเรา PROXIE ด้วยครับ
จริงๆเดี๋ยวพวกเราจะมีงานเอ่อสงกรานต์ด้วยใช่ไหมครับผ้าขาวม้าปล่อยจอยใช่ไหมครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลยครับแล้วก็ในงานนั้นนะครับ ก็เริ่มจากตัวเองครับแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแยกขยะก็ทิ้งขยะกันให้เป็นที่ แล้วก็มาสนุกกับในงาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ